ผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข คือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ เนื้อหนังเป็นศัตรูตัวสำคัญ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การดำเนินชีวิตของเราทุกคนนะคะ คือดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ เป็นชีวิตที่ยอมจำนนกับพระเจ้า และในหลายครั้งเราได้ให้เนื้อหนังของเราและความปรารถนาส่วนตัวมานำหน้า เลยทำให้พระวิญญาณนั้นทำกิจในชีวิตของเราไม่ได้ การที่เราบังเกิดใหม่คือบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าเราบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณแล้ว ยังดำเนินชีวิตในฝ่ายเนื้อหนังอยู่ เราจะเรียกว่าบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณได้อย่างไร ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16 ถึงข้อ 17 ได้กล่าวไว้ว่า แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่า จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อย่าสนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้พระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ต่อสู้เนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำจึงกระทำไม่ได้ เนื้อหนังของเรานั้นนะคะ เป็นศัตรูตัวสำคัญยิ่งกว่าซาตานเสียอีก เนื้อหนังทำให้พระเจ้าใช้เราไม่ได้ เพราะความต้องการของเนื้อหนัง เข้ามาขัดขวางการงานของพระวิญญาณในชีวิตของเรา โดยเฉพาะถ้าเรายอมกับเนื้อหนัง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากยอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆ เราต้องให้พระองค์นำไฟแห่งพระวิญญาณมาทุบเนื้อหนังของเรา ให้พระองค์ส่งเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ให้ความต้องการฝ่ายเนื้อหนังนั้นลดน้อยลง แต่ให้ความปรารถนาของพระเจ้าที่จะทรงทำกิจในชีวิตของเราสำเร็จผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงทำให้ลูกรู้ว่าการงานของเนื้อหนังนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อชีวิตของลูกและอาณาจักรของพระองค์เลย แต่มันจะนำมาซึ่งการทำลายและมีผลต่อการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระองค์ ลูกขอพระองค์ทรงโปรดนำไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาทุบเนื้อหนังของลูกลงและให้พระวิญญาณทรงนำชีวิตอย่างเต็มขนาดลูกขอยอมจำนนกับพระองค์ พระองค์จะทรงทำอะไรก็ได้ในชีวิตของลูก อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ